ศิษยาภิบาลในวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ วันนี้ก็ต่อจากเมื่อวานสองพงศ์กษัตริย์บทที่ สิบสาม มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อ เมื่อวานเราพูดถึงกษัตริย์องค์หนึ่งของฝ่าย ใต้ยูดาห์ชื่อว่าโยอาชซึ่งเริ่มต้นดี แต่จบชีวิตที่ไม่ดีเพราะมีที่ปรึกษาฝ่ายวิญญาณจิต ที่ไม่ดีชี้นำเขา วันนี้เรามากับพระคัมภีร์บันทึกถึงเรื่องสองกษัตริย์แห่งอิสราเอลซึ่งเป็นหัวข้อวันนี้กษัตริย์สององค์ ฝ่ายเหนือนะครับ ชื่อกษัตริย์องค์ที่หนึ่งคือกษัตริย์เยโฮอาหาส ซึ่งบันทึกอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้าและข้ามมาข้อที่ยี่สิบสองถึงข้อที่ยี่สิบสาม พงพระคัมภีร์บันทึกไว้ นะครับเรื่องของกษัตริย์องค์นี้น่าสนใจมากนั่นก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง กระทำชั่ว และเดินตามบาปเยโรโบอัม นะครับ และการพิพากษาพระเจ้าก็ใช้ฮาซาเอล เท้าคามกลับไปตั้งแต่พระเจ้าพบ เอ่อเอลียาบนภูเขา นะครับโฮเล็บแล้วพระเจ้าก็บอกให้เขาไปเจิม กษัตริย์สององค์ นะครับชื่อเยฮู อิสราเอลเพื่อทำลาย กษัตริย์อาหับพงพันธ์นะครับของลูกหลานของเขาและ อีกองค์หนึ่งซีเรียคือใช่ไหมครับ ฮาซาเอล นะเพราะว่าแล้วก็เจิมเอลีชา นั้น กำลังสำเร็จนะสิ่งที่พระคัมภีร์พูดเพราะฮาซาเอลเนี่ยพระเจ้าเจิมไว้เป็นกษัตริย์อิสราเอลเพื่อใช้ในการพิพากษา ชนชาติอิสราเอลฝ่ายเหนือที่กระทำบาปตาม ที่ อาหับได้กระทำคือแต่งงานเยเซเบลแล้วพา พระบาอัลเข้ามานะครับเพิ่นพระเจ้าใช้ฮาเซเอล แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจใน หนึ่งจุดสอง นะครับกษัตริย์ เยโฮอาหาฮาสนะ กลับใจวิงวอนขอความเมตตาพระคัมภีร์บันทึกในข้อที่สี่ นะเขาอาจจะทุกข์ใจลำบาก นะครับ แล้วเขาก็ กลับใจร้องขอพระเจ้าช่วยแล้ว พระเจ้าพระคัมภีร์บันทึกในข้อที่ห้าว่าพระองค์ทรงฟังและส่งผู้ช่วยมาพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกถึงรายละเอียดว่าใครคือผู้ช่วย แต่ความช่วยเหลือจากพระเจ้ามา และทรงกรุณาและพระเมตตาเขา ไม่ทำลายหรือขับไล่เขาในที่นี้หมายถึงไม่ ให้อิสราเอลฝ่ายเหนือสิบเผ่าจบ สิ้นชาติถูกกวาดไปเป็นเฉลยณเวลาขณะนั้นนะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นในที่นี้คือเมื่อมนุษย์กลับใจ นะครับพระเจ้าเนี่ยทรงมีพระเมตตาคุณและช่วยรื้อฟื้น ช่วยกู้ หาชีวิตของพวกเราจากวิกฤตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่าเราจะทำความผิดบาป อย่างไรก็ตามถ้าเรากลับใจจริงๆวิงวอนขอความเมตตา พระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าผู้ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตากรุณา ยุติธรรมพระองค์ทรงพร้อมที่จะอภัยและไม่เพียงเท่านั้นพระองค์พร้อมที่จะรื้อฟื้นและทรงส่ง การทรงช่วย ผู้ช่วยกู้มาให้กับพวกเรา เมื่อเราทำบาป ศัตรูมามีชัยชนะเราความทุกข์มาความพ่ายแพ้เกิดขึ้นในชีวิตของเราความล้มเหลวความผิดหวัง นี่เป็นเรื่องปกติ แต่พระเจ้าอนุญาตนั้นก็นี่ก็เพราะเพื่อชักจูงชักใจเราให้กลับมากลับใจมาหาพระเจ้านั่นเอง นะผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับบางครั้งความทุกข์ลำบากที่เกิดขึ้นเพราะพระเจ้าอนุญาต เพราะเราได้ทำผิดเพื่อที่จะ ใช้สิ่งนั้นนำเราให้กลับใจมาหาพระเจ้า และเมื่อเรากลับใจแล้วพระเจ้าพร้อมที่จะยกโทษและช่วยส่งผู้ช่วยหรือผู้ กู้ เรา นะครับจากศัตรู ใน หนึ่งจุดสาม น่าเสียดายมาก กษัตริย์องค์นี้ ก็ยังไม่หันหลัง ยังบักจากบาปไม่ทิ้งบาปของเขายังกลับไปอยู่กับบาปอีก เป็นสิ่งที่น่าเศร้ามากเมื่อเราเองบางครั้งเป็นภาพให้เห็นดีมากเมื่อเรากลับใจมาพบกับพระเจ้าเราสารภาพพระเจ้ายกโทษแล้วเราก็กลับไปทำบาปอีก นะมันเหมือนอย่าง ชีวิตของกษัตริย์ ที่ชื่อเยโฮอาหาสนี้นะฮะ สองครับ กษัตริย์เยโฮอาชซึ่งเป็นลูกชายเข้ามา เหมือนกันพระคัมภีร์บันทึกว่ากระทำและเดินตามบาปเยโรโบอัมอยู่ในข้อที่สิบเอ็ด บาปของเยโรโบอัมเขาคือบาปกษัตริย์องค์แรกของฝ่ายเหนือ ซึ่งเขาเองคิดถึงความมั่นคงทางด้านการเมือง กลัวว่าอิสราเอลสิบเผ่าจะลงไป ทำไมครับยูดาห์ที่กรุงเยรูซาเล็ม ในพิธีทางด้านศาสนาปีละสามครั้งเขาเลยสร้างรูปวัวทองคำสองตัวและไม่เพียงเท่านั้นบาปที่ยิ่งใหญ่ คือแต่งตั้งคนสามัญทำหน้าที่เป็นปุโรหิตถวายเครื่องบูชา นะครับชักจูงนำให้ชนชาติอิสราเอล กราบไหว้รูปเคารพตั้งศาสนาขึ้นใหม่ ขึ้นมาแทน นั่นเป็นบาปที่เป็น แบบอย่าง ที่ทำให้อิสราเอลกษัตริย์ทุกองค์ตลอดประวัติศาสตร์ เดินตามบาปของเยโรโบอัม นะครับ หวังว่าเราจะไม่ได้เป็นเหมือนอย่างเยโรโบอัมที่ สร้างศาสนาสร้างรูปเคารพขึ้น นะครับหรือทำบาปบางอย่างแล้วทำให้ลูกหลานของเราเดินตาม บาป ของพวกเราอย่าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราและนำความพินาศมาสู่เราและ ลูกหลานของเรา บุคคลที่สามครับคือเอลิชาครับพระเจ้าในท่ามกลาง กษัตริย์ที่ชั่วร้าย ผิดพลาด อยู่ในบาปพระเจ้าก็มีพระคุณโดย พระเจ้าส่งผู้รับใช้ที่ถือว่าเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง สองท่านด้วยกันคือทั้งเอลียา และเอลิชา แล้วชีวิตของเอลิชาเอลิชาในช่วงสุดท้ายได้พยากรณ์ถึงชัยชนะหรืออวยพรกษัตริย์ เยโฮอาช ว่าเขาจะรบชนะ ซีเรียสามครั้ง แล้วใน สามจุดสอง เหตุการณ์ อัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่พิสดารเกิดขึ้นในชีวิตของเอลิชาแม้ว่าเขาตายแล้ว นะครับ เมื่อ คนหนึ่งที่ตายแล้วเอาศพทิ้งไปถูกกระดูกเอลิชาเขาก็ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมา ชีวิตการฟื้นขึ้นมาจากความตายมีจริงนะฮะ แล้ววันหนึ่งชีวิตคริสเตียนของพวกเราที่เชื่อและไม่เชื่อจะต้องฟื้นขึ้นมา รายงานตัวอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้าเพื่อการพิพากษาของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์พระวจนะของพระองค์นั้นเป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิตนะครับ